เกิดอุบัติเหตุรถกระบะไปชนกับด่านตรวจความมั่นคงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเหตุการณ์นี้ทำให้ตำรวจและทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในด่านตรวจบาดเจ็บ3นายครับ สภาพด่านตรวจความมั่นคงบริเวณถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเสียหายอย่างหนักนะครับหลังจากรถกระบะชนด่านตรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นเหตุให้ตำรวจและทหารซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในด่านตรวจบาดเจ็บ3นาย เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจทหารและฝ่ายปกครองรวม9คนกำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับมีรถกระบะซึ่งมีนายกรมิตรสมบูรณ์ทรัพย์เป็นคนขับวิ่งมาด้วยความเร็วสูงไปเฉี่ยวชนท้ายรถบรรทุกพ่วงบริเวณด้านหน้าด่านตรวจก็ทำให้รถกระบะนั้นเสียหลักไปชนกับด่านนะครับทำให้ตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่3นายได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะร้อยตำรวจตรีวรรณจันเอียดและร้อยตำรวจโททัศน์พิชัยกิตติยศพัฒน์ถูกรถกระบะลากไปประมาณ10 เมตรนะครับส่วนคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเช่นกันทั้งหมดถูกส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับคนขับรถกระบะนั้นมีอาการเมาสุราหรือไม่ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ